อ่ะนะครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับก็ นะครับมาสู่บทที่เก้าแล้วนะครับของวิชาหลักการคิดเชิงออกแบบและนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลนะครับก็เป็นบทสุดท้ายแล้วนะเป็นบทที่เก้านะครับในการที่เราเรียนกันไปในกระบวนการห้าขั้นตอนของ Design Thinking นะเรียนไปตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่แปดแล้วเนี่ยนะก็เรียนไปว่ามีกระบวนการคิดเนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้วก็กระบวนการในการคิดของ Design Thinking ที่มีทั้งหมดห้ากระบวนการในการคิด ซึ่งจะได้มาซึ่งนวัตกรรมหรือว่าบริการอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับเมื่อเราคิดนวัตกรรมหรือบริการอะไรขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อมาคือเราจะวางขายยังไง จะทำยังไงให้มันขายได้นี่คือการคิดกันต่ออันนั้นที่เราคิดกันไปในห้าขั้นตอนเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ของผู้ใช้งาน ถูกไหมครับเป็นการตอบโจทย์ของผู้ใช้งานว่าที่เราคิดเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ของผู้ใช้งานก็จริงแต่จะทำยังไงเพื่อให้สินค้าหรือนวัตกรรมของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วสามารถจำหน่ายได้รวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น นั่นเองนะครับเพราะงั้นในบทที่เก้านี้อาจารย์ก็เลยเอาเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นการเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องแบบง่ายๆในหนึ่งแผ่นของกระดาษเราก็สามารถคิดแผนธุรกิจของนวัตกรรมของเราออกมาได้หรือที่เรียกว่า lean canvas นั่นเอง นะครับ วัตถุประสงค์ประจำหน่วยนะครับก็หนึ่งเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องนะครับแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจถึงขั้นตอนการเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องนั่นเอง นะครับ อ่าอันนี้คือขั้นตอนและในการเขียนแผนธุรกิจเก้าช่อง นะครับอ่ะเรามาดูกัน สำหรับสตาร์ทอัพนะก็รู้จักแล้วสตาร์ทอัพคืออะไรคือธุรกิจรูปแบบใหม่นะธุรกิจเล็กๆที่ขึ้นมาใหม่ที่ธุรกิจที่ขึ้นมาแบบรูปแบบใหม่ต่างๆเขาเรียกว่าธุรกิจแบบสตาร์ทอัพนะครับ ที่สร้างมาพร้อมกับสถานการณ์ที่มีแต่ความไม่แน่นอน และความเสี่ยง หากมีไอเดียพัฒนาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์สร้างผลประโยชน์ให้กับผู้คนและรายได้ สำหรับกิจการ ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ แต่ไอเดียนั้นไม่มีประโยชน์เลยหากเราไม่สามารถสื่อสารให้กับคนที่ทำงานร่วมกับกิจการของเราได้เห็นภาพชัดเจนง่ายๆภายในไม่กี่นาทีนั่นเอง นะครับเราคิดทุกอย่างให้หมดแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว เราที่เราต้องการสื่อสารไปแล้วเนี่ยที่เราคิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกิจที่จะทำขึ้นมาได้นะครับแต่ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เข้าใจเลยครับถ้าเรา พูดยังไงให้เขาไม่เห็นภาพพูดยังไงให้เฮ้ยมันจะได้ผลกำไรตอบแทนมาจริงหรือไม่ นั่นเองนะครับ อ่านะครับ นะอาร์ชนะครับ มายานะครับอาร์ชมายานะครับจึงได้พัฒนาเครื่องมือสื่อสารและสร้างโมเดลธุรกิจสตาร์ทอัพแบบง่ายๆบนกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะครับที่เรียกว่า Learn Canvas นั่นเอง นะที่ปรับแต่งที่ปรับแต่งมาจาก Business Model Canvas ของ Alex นะ Osterwalder นะครับโดย Learn Canvas เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้กับผู้ประกอบการโดยโดยเฉพาะลงมือทำตามได้ทันทีและโฟกัสไปที่ปัจจัยสำคัญของสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี มากกว่า นะครับอย่างเช่นพวกความไม่แน่นอนความเสี่ยงแล้วก็กระแสรายของกิจการเป็นต้นนะเขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาให้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถ ดำเนินธุรกิจแบบง่ายๆขึ้นมาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนแผนธุรกิจที่มันยิ่งใหญ่อลังการแต่เขียนแค่เก้าช่องนะครับทำเป็นคร่าวๆเพื่อให้เรามองเห็นภาพนะครับ อ่านี่คือภาพรวมของ Learn Canvas ที่มีเก้าช่องมองในด้านซ้ายมือของเรานะด้านซ้ายมือของเรานะก็จะมีการเขียนของ ธุรกิจ Learn Canvas ออกมาแบ่งออกมาเป็นเก้าช่องตามนี้นะวิธีการก็คือหนึ่งกระดาษ เอ สี่ ครับตีตารางออกมาให้ได้เก้าช่องตามนี้นะครับแต่ละช่องเป็นยังไงอ่ะเรามาดูกัน นะช่องที่หนึ่งก่อนเลยที่เขียนว่า problem นะอ่า problem คืออะไรคือปัญหาอะไรที่เราจะแก้ไขครับ อ่าคือไปเอาปัญหามาจาก Emprising ก็ได้นะที่เราจะแก้ไข นะครับบอกว่าหัวใจหลัก นะครับจากจะบอกว่าหัวใจหลักเนี่ยของ Learn Canvas เนี่ยจะอยู่ที่ problem นะครับก็แน่นอนนะเพราะเราเนี่ยต้องเข้าใจปัญหาและความต้องการของลูกค้าให้ชัดเจนก่อนเป็นอันดับแรกไม่ใช่สร้างสินค้าขึ้นมาจากความชอบของตัวเองหรือในตลาดอาจมีสินค้าเดิมหมดแล้วแต่สินค้าของเราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้สมบูรณ์ กว่าอย่างไรนั่นเองนั่นคือ ทำความเข้าใจกับลูกค้านั่นเองนะครับก็คือ Emprising นั่นเองนะครับเราก็คิดอยู่แล้วว่า Emprising คืออะไรนะตรงนั้นผมเริ่มปัญหาก็เอา Emprising ที่เราคิดในกระบวนการ Design Thinking เข้ามาใส่ได้เช่นเดิมนะครับ อันที่สองครับ เรียกว่า customer customer segment นะครับ ใครคือลูกค้า คนที่เจอปัญหาเนี่ยคือใครนะครับก็คือเป็นการระบุกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับต้องไม่ใช่แค่ช่วงอายุครับหรือระดับการศึกษา แต่ต้องชัดเจนถึงขนาดพฤติกรรม ความชอบความสนใจ ถ้าเราไม่มีกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสใช้สินค้าของเราอย่างชัดเจนเนี่ยเราต้องสร้างสินค้าขึ้นมา ตอบโจทย์ หรือมาขายคนเหล่านั้นได้อย่างไร หรือถ้าผลิตขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีคนเชื่อนะครับเพราะสินค้าเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาหรือความตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นั่นเองเพราะงั้นใส่ไปเลยครับว่า ลูกค้าต้องการอะไรนะเราจะทำอะไรลูกค้าระบุกลุ่มเป้าหมายออกมาเลยคือใครเป็นยังไงนะพฤติกรรมเป็นยังไงต้องการแก้ไขปัญหาอะไรนั่นเอง อันที่สามครับ นะ Unique Volume นะครับ proposition proposition นะ proposition อันนี้เนี่ยจุดเด่นนะขั้นไหนอยู่ในขั้นตอนที่สามจุดเด่นที่สร้างคุณค่าให้กับลูกค้าครับคืออะไรนะก็คือสินค้าหรือบริการมีความโดดเด่นหรือแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร และสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องตัดสินใจซื้อสินค้าของเราเนี่ยคืออะไรนั่นเอง นะนั่นคือจุดเด่นให้กับสินค้าของเรา นะ unique value proposition อ่า proposition นั่นเองนะครับ อันที่สี่ครับ solution นะ solution วิธีการหรือฟีเจอร์ที่แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้คืออะไรนั่นเองนะอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ Lean Canvas เพราะเมื่อเรารู้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะ เช่นคนต้องการออกกำลังกาย ตีแบดมินตันเล่นเทนนิสสนามฟุตบอลแต่ปัญหาของคนกลุ่มนี้ก็คือการหาสถานที่คอร์ตกีฬาค่อนข้างยาก ไปถึงแล้วคอร์ตเต็มต้องรอนาน หรือไม่รู้ว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีคอร์ตกีฬาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับการแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นการสร้างแอปพลิเคชัน ในการจองคอร์ตขึ้นมานะของจอจองคอร์ตกีฬาล่วงหน้าขึ้นมานะครับหรืออาจจะระบุวิธีการแก้ปัญหาองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้นั่นเองนะอันนี้คือ solution นะครับ อันที่ห้าครับ channel เข้าถึงลูกค้ายังไงคือช่องทางการสื่อสารกับลูกค้าเอง และลูกค้าเนี่ยจะรู้จักเราจากช่องทางใดเช่นโซเชียลมีเดียนะครับเว็บไซต์นะค้นหาผ่าน เอส อี โอ นะครับรวมถึง ช่องทางการส่งสินค้านะครับก็รวมอยู่ในหัวข้อนี้ด้วยว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้าถึงสินค้าได้ยังไงเราจะไปส่งให้เขาหรือเขามาเข้าถึงเรายังไงนะครับการขนส่งก็ถือว่าอยู่ในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างที่หกครับ Revenue นะ Revenue Revenue Stream นะครับเขาบอกว่ารายได้นะอย่างที่หกรายได้มาจากทางไหนบ้างอ่าที่มาของรายได้ มาจากทางไหนได้บ้างอย่างเช่น มาจากการขายสินค้านะครับการมีลูกค้าเข้ามา โฆษณาผ่านเว็บไซต์อ่าถือว่าเป็นรายได้เหมือนกันสร้างเว็บไซต์ขึ้นมามีลูกค้าเข้ามาโฆษณาก็ได้รายได้จากลูกค้าแบบนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อให้ดาวน์โหลดฟรีแต่มีโฆษณาในแอปพลิเคชัน ถูกไหมเวลาเราเล่นเกมเนี่ยจะมีโฆษณาขึ้นมาดูเลยถูกไหมครับก็ได้เงินรายได้จากนั้นก็ถือว่าเป็นรายได้เช่นเดียวกัน อ่ามีรายได้มาจากไหนบ้าง นะครับ อ่าหรือ นะครับอ่า การทำธุรกิจต้นทุนต่างๆนานาก็อยู่ในพวกนี้หมดเลยรายได้ที่มาจากไหนก็ลองคิดดูนะครับในขั้นตอนที่หก ขั้นตอนที่เจ็ดครับ cost structure มีต้นทุนมีอะไรบ้างนะครับหัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของต้นทุนการผลิต ต้นทุนการหาลูกค้าต้นทุนการกระจายสินค้าต้นทุนการบริการ นะครับโดยเราจะคิดต้นทุนในปีแรกนะครับ อาจจะคิดต้นทุนในปีแรกก็ได้เลย อย่างเช่น ปีแรกต้นทุนไป ห้าแสน อย่างนี้เป็นต้น ส่วนรายรับในปีแรกนะก็คำนวณว่าน่าจะได้ใกล้เคียงกัน ดังนั้นผลกำไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงปีที่สองนะครับ นั่นก็คือหัวข้อนี้เนี่ยต้องคิดควบคู่ไปกับ reverse stream นะจึงจะรู้จึงจะรู้ความคุ้มค่าและความเป็นไปได้ของการทำธุรกิจว่าน่าลงทุนหรือไม่เห็นไหมครับ ต้องคิดก่อนนะครับว่าทำไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่ ถ้าไม่สำเร็จก็เลิกครับเพราะทำไปก็เจ๊ง แต่ถ้ามันมีโอกาสที่จะทำได้ข้อมูลและสำเร็จได้ก็ต้องมีผลกำไรตอบแทนนั่นเองนะครับ นี่คือขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ขั้นตอนที่แปดครับ Key Metric นะครับ ตัวชี้วัดตัวชี้วัดที่สำคัญคืออะไรนะครับอ่าก็คือดัชนีชี้วัดความสำเร็จนั่นเองนะครับ โดยเราเนี่ยต้องไปวิเคราะห์ว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ลูกค้ารับรู้สนใจอยากได้ตัดสินใจซื้อและอื่นๆ ไปจนถึงซื้อซ้ำและบอกปากต่อปากนั่นเองคือคือ material ของเรา อะไรคือความสำคัญ อะไรคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจะใช้จะมาซื้อต่อ จะใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรา และจะมาซื้อต่ออย่างแน่นอนนะครับ นี่คือ key material สุดท้ายครับอันที่เก้านะครับเป็น unfair advantage นะ advantage target นะครับนะครับอ่าอะไรเป็นจุดเด่นของเรานะครับที่ดีกว่าของคนอื่นนะครับอ่าก็คือความได้เปรียบที่โดดเด่นกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องของความสามารถทรัพทรัพยากรที่เรามี หรือคู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก อย่างเช่น เรามีความรู้ในการทำแอปพลิเคชันด้านต่างๆ เคยประกวดได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย และเคยลงมือสร้างแอปพลิเคชันในเชิงธุรกิจมาแล้วหลายครั้ง หากต้องมาทำแอปพลิเคชันจอคอร์ดกีฬาก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ แถมมีประสบการณ์ชนิดที่หาตัวจับยาก อันนี้คือจุดเด่นของสินค้าของเราที่จะทำให้นะครับเหนือกว่าคู่แข่งนั่นเองนั่นเองนะครับอ่านี่คือทั้งเก้าช่องหรือว่าเก้าขั้นตอนในการทำ Learn Canvas ครับที่เราต้องรู้และเราต้องนำไปใช้นั่นเองนะครับอ่าการร่างแผนธุรกิจทั้งเก้าช่องเนี่ยนะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการสรุปไอเดียที่มีต่อธุรกิจที่กำลังจะเริ่มต้น และให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเพื่อดูว่าสิ่งที่เราร่างไว้นั้นเนี่ยสิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญ และมีปัจจัยเสี่ยงที่ยังไม่แน่ใจที่ต้องนำมาพิสูจน์ต่อไปหรือไม่นะครับเมื่อร่าง Learn Canvas เสร็จทั้งเก้าช่องแล้วเนี่ยก็ได้เป็นแผนธุรกิจเบื้องต้นและที่เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดจากไอเดียของเรา อ่าแต่เนื่องแต่เนื่องจากว่ายังไม่ได้นำมาตรวจสอบสมมติฐานต่างๆสิ่งสำคัญต้องทำต่อก็คือการนำไปทดสอบกับลูกค้าจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะบอกเราว่าสิ่งที่ร่างไว้ทั้งหมดเนี่ยพอจะเป็นไปได้หรือไม่ และเพื่อเรียนรู้กับลูกค้าว่าเราเนี่ย นะครับ ว่าที่น่าจะเป็นไปได้กว่านี้หรือดีกว่านี้หน้าตาของธุรกิจจะเป็นยังไงนี่คือการเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องนะครับหรือว่า lean canvas นั่นเอง นะครับ อ่า นะจุดประสงค์ของการนำ lean canvas มาใช้ธุรกิจเริ่มต้นใหม่ก็เพื่อจะให้เห็นภาพรวมของแผนธุรกิจที่จะทำนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการทำสิ่งที่มีคนต้องการ โดยจัดลำดับความสำคัญ จากแผนที่ร่างไว้ว่าสิ่งไหนไม่รู้ไม่มั่นใจ และเป็นสิ่ง มีความสำคัญธุรกิจ เพื่อที่จะได้รีบนำไปทดสอบก่อนซึ่งการทดสอบเนี่ยอาจทำได้หลายวิธีเลยตั้งแต่การสังเกต การออกไปคุยกับลูกค้าการทดลองขายจริงการทดสอบให้บริการจริงๆในเวอร์ชันที่สามารถส่งมอบคุณค่าหลักแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้จากกลุ่มเป้าหมายเพื่อมาปรุงให้ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง ในการที่เขาจำลองเขียนขึ้นมานะครับจำลองเขียนขึ้นมาก็ไปดูในสไลด์ก็แล้วกันอาจารย์ให้ดูแล้วนะครับเอามาให้เป็นตัวอย่างให้ดูก็เอาไปอ่านต่อเอาไปอ่านต่อบนสไลด์นะก็มีปัญหามี solution มี key material ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เขาเขียนขึ้นมาอาจจะมองไม่ชัดถ้าถ้าดูในสไลด์อาจจะชัดกว่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่จะมาให้ดูนะก็เอาลองไปศึกษากัน นะครับสุดท้ายก็ นะครับการทำธุรกิจเก้าช่องก็ต้องครบถ้วนนะใช้เวลาไม่นานหรอกแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเองนะก็จะเกิดคุณค่าแก่ผลิตภัณฑ์และกลุ่มเป้าหมายของเราว่าทำได้หรือไม่ได้นั่นเอง นะครับ อ่านะครับก็จบไปในบทนี้นะครับบทนี้ ก็มีคำถามท้ายบทนะครับก็คือให้เราเนี่ยเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องขึ้นมา หนึ่งธุรกิจ จะเป็นธุรกิจที่คิดขึ้นมาเองใหม่หรือ ไปคิดไปเอา ธุรกิจที่จะให้ทำในบทที่เจ็ดก็คือให้ไกให้เขียนแอปพลิเคชันในบทที่เจ็ดแล้วก็เอาแอปพลิเคชันที่เราคิดเนี่ยในบทที่เจ็ดเนี่ยมาคิดต่อยอดออกมาเขียนแผนธุรกิจเก้าช่องว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มันจะขายได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเอาไปทำเป็นธุรกิจได้เงินเป็นผลกำไรตอบแทนได้หรือไม่ นะก็เขียนมาในหนึ่งกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่ๆติดตารางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้อาจารย์แค่นี้เองนะถ้าใครไม่ถนัดเขียนภาษาอังกฤษก็เขียนออกมาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับไอ้ problem ก็เปลี่ยนเป็นปัญหา นะ key material อะไรก็แล้วแต่เขียนมาเป็นภาษาไทยก็ยังได้เขียนมาเป็นข้อข้อไว้เขียนเป็นข้อข้อก็ได้หนึ่งถึงเก้าไม่จำเป็นต้องเขียนตีตารางก็ได้ถ้าใครจำไม่ได้ว่าช่องไหนเป็นอะไรก็เขียนเป็นข้อหนึ่งถึงข้อเก้ามาให้อาจารย์ก็ได้แต่ต้องมีหัวข้อด้วยนะ นะเพื่อให้อาจารย์รู้นะครับนั่นเอง นะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับบทสุดท้ายแล้ว นะครับในบทนี้ก็หวังว่านะครับในวิชานี้นะครับหลักการคิดเชิงออกแบบและนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลนะครับก็เป็นวิชาที่มีความเกี่ยวข้องกับการคิดนวัตกรรมต่างๆจนไปถึงกระบวนการ Design Thinking ที่คิดออกมาในห้ากระบวนการจนไปถึงกระบวนการที่เราคิดเขียนแผนธุรกิจขึ้นมาว่า นวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เราคิดออกมาเนี่ยมันสามารถจะต่อยอดหรือนำไปจำหน่ายขายได้ไหมเป็นผลกำไรตอบแทนขึ้นมานั่นเองนะครับนี่ก็คือความรู้ทั้งหมดในบทนี้ทั้งเก้าบทนะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้อ่านและนำไปใช้ประโยชน์ได้เพราะทั้งเก้าบทนี้จะจะนำมาออกข้อสอบทั้งหมดเลย นะครับหวังว่าคงจะอ่านกันให้เรียบร้อยนะครับในการทำข้อสอบอย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาด้วยนะครับ นะทุกๆท้ายบทมีเป็นบางบทนะบางบทก็ไม่มีบางบทก็มีเพราะงั้นเช็คให้ดีแล้วก็ส่งในคลาสรูม นะสำหรับวิชานี้ก็คงจะสิ้นสุดในบทที่เก้านี้แล้วนะครับก็ ขอบคุณที่ดูดูกันมาจนถึงบทที่หนึ่งถึงบทสุดท้าย นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวิชานี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ สวัสดีครับ